การรวมร่างของฉัน ในที่สุดก็เสร็จสิ้นทันที เป็นการรวมร่างของ TV Man SpeakerMan และ cameraman ไอ้พวก skibidi มาเจอกันหน่อย <laughs> Hi สวัสดีครับทุกคน ที่อยู่ด้านหน้าเรานี้ก็คือ TRI Titan นี่นะฮะทุกคนหรือที่เรียกกันว่าเป็นร่างอัปเกรดนะฮะทุกคนเป็นการรวมร่างนะครับของ TV Man SpeakerMan นะฮะแล้วก็เป็นของ cameraman นี่โอ้โห เป็นการรวมร่างทั้งหมด 3 ตัวนะครับทุกคนเอามารวมกันก็จะกลายเป็นตัวนี้เลย มีความสามารถทั้งหมด 3 อย่างเลยนะครับเนี่ยโอ้โหโคตรเท่เลยในร่างใหม่นะฮะโอ้โหนี่เลยนะครับ อย่างแจ่ม แต่ตัวนี้นะครับมีเลือดโคตรเยอะนะครับมีทั้งหมด6ล้าน1เลยนะครับทุกคนมาเราดูกันนะครับว่าเขาจะโหดขนาดไหน เดี๋ยวผมขอลองทดสอบให้มันต่อสู้กับปรสิต Speakerman 1-1หน่อยละกันนะครับไอตัวนี้มีเลือดทั้งหมด5ล้านนะฮะทุกคนส่วนแคมิล่าปรสิตมีเลือด5ล้าน6โอ้โหแคมิล่ามีเลือดเยอะกว่านะครับมาเดี๋ยวขอลอง1-1กับปรสิต Speakerman หน่อยละกันจะเป็นอย่างไรเอ่ยข้าพร้อมแล้วล่ะอัปเกรดของข้าในที่สุดก็จะสิ้นทันทีเองจะได้เจอพลังเหนือมหาศาลของข้า ต้องมาดูกันนะครับว่าเขาจะสามารถเอาชนะ Speakerman ได้หรือไม่น้องๆคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะเอ่ยใครคิดว่า TRI Titan นะฮะจะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมา นี่ และใครคิดว่าปรสิต Speakerman จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์2มาฮะมาดูกันครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ3 2 1 let's go นี่เป็นไงเอาเราชอบไปกินนี่โหยิงออกมานะครับพลังนี้คือพลังเป็นของ cameraman นะฮะน่าจะเป็นปืนแคมิล่านะครับทุกคนเฮ้ยจะบินไปไหนนี่ฉันอยู่นี่มาดิเพื่อนแกคิดว่าแกบินได้ตัวหรือไงนี่โอ้ยมีพลังจากทีวีด้วยโอ้ยโคตรเท่พลังจากทีวีที่หน้าอกเอ้ยเพื่อนเพื่อนไม่ใช่ฉันเดี๋ยวนะผมลืมปิดไอ้ตัวนี้มันมาตีผมอ่ะชึบอ่ะยังไงเอ่ยนี่ออกมาดิเพื่อนนี่ พลัง Speaker แกคิดว่าแกมีตัวเดียวหรือไงฉันก็มีเช่นกันนี่แถมมีกรงเล็บด้วยนี่เคียนไปเลยเคียนไปเลยนี่ โอ้โหอันนี้ยิงรัวเลยครับนี่ยังไงเจอพลังเอ้ยทำไมใช้เร็วจังเลยครับพลังโอ้โหวิ่งโคตรเร็วเฮ้ยเมื่อกี้นะฮะวิ่งโคตรเร็วว่าแต่เรียบร้อยโอ้โห เจอ ulti ของปรสิตไปนะครับ ก็แพ้นะทุกคนก็ยังถือว่า damage ก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามาเยอะๆอาจจะสู้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าหนึ่งๆก็ยังไม่ไหวนะฮะฉันบอกแล้ว damage ของแกนะมันยังเบาอยู่ โอ้โหไอตัวนี้เลือดก็เกือบจะตายนะครับเนี่ยผู้ชนะคือปรสิต Speakerman ในรอบนี้นะฮะขอสู้ไปทีมหน่อยละกันนี่ เอ็งไม่รอดแน่ ฉันได้เรียกเพื่อนๆของฉันมาช่วยฉันแล้ว Speakerman TV Man Cameraman มาช่วยฉันที เดี๋ยวจะเอา3ตัวนะครับทุกคนที่มันรวมร่างกันกลายเป็นตัวนี้ ลองมาช่วยหน่อยละกันนะฮะนี่ก็จะมี TV Man Speakerman นะฮะ แล้วก็ Cameraman อาเจิบนี้โอ้โห3ตัวตึงนะครับทุกคนรวมร่างกลายเป็น1ตัวนี้เลยนะฮะทุกคนมาแล้วก็ขอเพิ่มลูกน้องให้หน่อยละกันนะฮะ ลูกน้องก็จะเป็น Laser Man นะครับอยู่ตรงนี้เลยอาจึ๊บจึ๊บนี่มี Laser Man Cameraman อาจึ๊บนี่ Camera Woman นะฮะจึ๊บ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 นี่ แล้วก็เพิ่มมาด้วย Speaker Helicopter นี่นี่นี่ รอบนี้ข้ามั่นใจว่าข้าจะเอาชนะไอ้พวก Skibidi ได้อย่างแน่นอนต้องมาดูกันนะครับว่าจะเอาชนะได้หรือไม่นะครับ Skibidi ในรอบนี้นะครับผมขอเอานำทัพมาด้วยปรสิตแคมิล่านะฮะทุกคนนี่แล้วก็เอาพวก G-Man นะฮะสุดโหดของพวกเขามาช่วยนะครับนี่ G-Man ในร่างอัปเกรด G-Man Boss นะฮะแล้วก็เพิ่มมาด้วย Skibidi Toilet พ่นไฟนี่เอาติดแล้วเพื่อนโทษทีเพื่อนน่าจะติดฮะไอตัวนี้ติดต้นไม้ติดต้นไม้มานี่ ชึบฮ่า เห็นเพื่อนอ่ะอยู่นี่ไปแล้วก็เพิ่มมาด้วยนี่คาวบอยนะฮะคาวบอยทีวี แล้วก็เอาตัวที่สุดโหดของพวกเขานะครับคือนี่ถังขยะสวอตแมนนี่ฮ่าฮ่าฮ่ามีดาบข้านี่แหละจะไปฟันหน้าพวกเองโอ้โหสุดโหดนะฮะนายต้องเจอพลัง สุดยอดแล้วนะครับของไตไททันนะฮะเป็นการรวมร่างนะครับมันชื่อว่าไตไททันนะฮะ ส่วน Skibidi ลูกน้องเหรอขอเอาเป็น Skibidi ตัวนี้ละกันนะครับทุกคนเป็นเลื่อยนะฮะเอาไว้ด้านหน้าเลยครับนี่นี่นี่ นี่นี่ลูกน้องข้าพร้อมแล้วพวกเองไม่รอดแน่แล้วก็เป็น Spider Skibidi นะครับนี่แมงมุมฮะแมงมุม Skibidi จึ๊บนี่ ในรอบนี้นะครับมาดูกันเลยครับว่าทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสงคราม Skibidi Toilet สู้กับทีมของไททัน น้องๆคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะเอ่ยใครคิดว่าแก๊งของ TRI Titan นะครับ เป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมา นี่ และใครคิดว่าแก๊งของ Skibidi Toilet จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์2ให้เวลาคอมเมนต์3วินะฮะ3 2 1 let's go นี่มาดิครับไป เป็นไงพลังของฉันนี่น้องพวกเองแต่ตายไปจะหมดแล้วโอ้โห Speaker TV man อยู่ cameraman จะตายแล้วทุกคนว่าแต่ตาย TV Man เหมือนว่าจะติดเอ้ยอะไรก็ดีฉันโดน stun ฉันไม่สามารถสู้ทีวีได้หน่อยพวกเองอ่ะมาดิเพื่อนนี่ มาดินี่มาดิพวกเองได้เลยเหลือฉันคนเดียว รับรองว่าฉันยังไหวนี่ก็มาดิเพื่อนเอ้ยทุกคนมันลอยลงพื้นเพื่อนตอนนี้แย่แล้วลงพื้นกันหน่อยลงพื้นไป นี่เป็นไงเจอพลังทีวีเข้าไปหน่อยนี่โอ้โหพลังทีวีฮะนี่ยังได้อยู่ไหมโอ้ยใครวะเนี่ยโอ้โห ยังได้อยู่ยังได้อยู่ก็มาดิแคมิราพลสิทธิ์ทรยศนี่ กับแกฉันสู้ไหวนี่พวกเราช่วยฉันแต่ตอนนี้ฉันเริ่มจะไม่ไหวแล้ว ไอ้ไททันอีกตัวนี้มันโหดซะเหลือเกินนี่ผมมาดิเพื่อน นี่ขอโทษที่ช่วยหัวหน้านี่เอาไปฉันไปกิน นี่เรียบร้อยนะฮะทุกคนและผู้ที่ชนะคือแก๊งของ Skibidi Toilet โอ้โหชนะได้ไงวะเนี่ย น่าจะเพราะว่าพวกมันฮะมีเยอะกว่าครับอุ้ยตัวนี้เหลือเยอะอยู่นะฮะ เฮ้ยตัวไหนร้องวะเนี่ยตัวเพื่อนนายใช่ไหมนี่โอ้โห Skibidi ชนะนะครับ น่าจะเพราะว่าผมน่าจะยังไม่ได้เอาตัวอัปเกรดพวก Speakerman มาเดี๋ยวเอา Speakerman อัปเกรดมาล้างแค้นพวกมันหน่อยละกันนี่ฉันจะมาล้างแค้นให้เพื่อนของฉันแล้วก็ cameraman อัปเกรดนี่พวกนายต้องเจอกับฉันไม่ใช่ไอ้พวกลูกน้องฉันมาดูกันครับว่าการล้างแค้นครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่3 2 1 let's go เอาไปกินนี่ในข้อหาที่พวกเองทำร้ายเพื่อนของฉันนี่ ก็มาดิเจอกันตีเข้าไปหน่อยละกัน นี่ยิงยิงยิงนี่ดีไหมเอ้ยโดน stun โดน stun จากคาวบอยแมน เป็นไงล่ะ พลัง stun ของฉันโถทีเพื่อนแค่นี้ยังทำอะไรฉันไม่ได้เอ๊ะจีแมนเหลือจีแมนนี่ขอยิงหน่อยขอเปิดตีหน่อยนี่เนี่ยจริงก็มาดินี่นี่นี่ก็จับตัวฉันให้ทัน นี่ฉันสามารถหลบพวกเองแบบดิจิตอลได้นี่ เอ้ยอะไรวะเนี่ย Speakerman ไปแล้วเหรอโถ่ Speakerman ก็แค่นั้นแหละ และแล้วผู้ที่ชนะก็ยังเป็น Skibidi อยู่นะฮะทุกคนโอ้โหเหลือตัวสุดท้ายคือตัวนี้นะครับ แฮ่แฮ่แฮ่อย่าให้ฉันได้เอาจริงฉันบอกแล้วฉันเตือนพวกเองแล้วนะ ในรอบนี้นะครับทุกคนมาเราจะเอาเฉพาะอัปเกรด TRI Titan นะครับทุกคนนี่ ทั้งหมดเลยนะครับกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 ตัวนะครับทุกคนนี่มาสู้กับแก๊งไอ้พวก skibidi หน่อยละกันเอาเฉพาะไททันนะครับทุกคนนี่มาดูกันนะครับว่าจะยังเอาชนะพวก skibidi ได้หรือไม่นะฮะ skibidi ในรอบนี้ก็จะเป็นพวก ปรสิต skibidi สุดโหดของพวกเขานะฮะก็จะมีนี่เลยนะครับปรสิต3รูปแบบนี้เลยแล้วก็ยังมีบอสใหญ่ของพวกมันนะครับนั่นก็คือเป็นนักวิทยาศาสตร์นะฮะทุกคนนักวิทยาศาสตร์ skibidi อยู่ไหนเอ่ยนักวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์นี่เลยนะครับ พวกเองไม่สามารถเอาชนะฉันได้หรอกเพราะว่าฉันได้พัฒนาลูกน้องของฉันถึงขั้นสุดยอดแล้วต้องมาดูกันนะครับว่าจะสามารถเอาชนะพวก skibidi พวกนี้ได้หรือไม่นะฮะเดี๋ยวขอสร้างทีม skibidi ก่อนนะครับในรอบนี้เพื่อที่จะมาสู้กับแก๊งของ TRI Titan อัปเกรด พวกนี้ต้องเจอฉันหน่อยนี่แล้วก็เจแมนสุดโหดนะฮะโอ้โหเจแมนมาทีไรโคตรโหดนะฮะแล้วก็เครื่องบินนี่ ต้องมาดูกันนะครับว่าสงครามในรอบนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ น้องๆคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะเอ่ยใครคิดว่าแก๊งของอัปเกรด TRI Titan จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมา และใครคิดว่าแก๊งของ Skibidi Toilet จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์2มาฮะมาดูกันเลยใครจะเป็นผู้ชนะ3 2 1 let's go นี่เป็นไงพลังของฉัน เจอพลังของฉันหน่อยเป็นไงพลังแคมราช่วยฉันยิงจากนั้นพวกนายก็ต้องเจอพลัง TV Man ของฉันเข้าไปหน่อยละกันเฮ้ยว่าแต่ตอนนี้ฉันไม่สามารถขยับเคลื่อนร่างกายได้ฉันดูเหมือนว่าน่าจะโดน ulti ของคาวบอยทีวีแล้วนะฮะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ได้เวลาที่ฉันจะต้องเปิดทีวีคืนแล้วละกันนี่เปิดทีวีมาเปิดกลับไม่โกง มาดิฮะนี่ฮะเปิดทีวีใส่กันเลยนะครับทุกคนทีวีแมนปรสิตเจอกับไททันนะฮะโดยการเปิดทีวีใส่กันโอ้โหตรงนี้นะครับพ่นพิษรัวๆเลยเอาพิษฉันไปกินนี่ยังไงล่ะทั้งพิษทั้งเลื่อยฉันนี่ ฮ่าฮ่าฮ่าพิษฉันเป็นไงว่าแต่ตายไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ skibidi พ่นพิษนะฮะก็ตายไปอีกหนึ่งส่วนตรงนี้เหลือใครบ้างเอ่ยก็ยังเหลือปรสิต Speakerman น้อยบังอาจทำลูกน้องของข้า ได้เลยข้าจะสั่งสอนพวกเองเพื่อจะได้รู้ว่าแก๊ง skibidi ของข้ายิ่งใหญ่ขนาดไหนโอ้โหตอนนี้นะครับลุงนักวิทยาศาสตร์ก็ยิงฟรีเลยนะครับนี่ไม่มีใครไปฆ่าพวกมันเลยขอเก็บไอ้พวกนี้ก่อนแล้วกันนี่โอ้โหไอ้ตัวนี้เก็บยากชิบหายนี่ แน่จริงก็บินขึ้นมาตามฉันมาเซ นี่แน่จริงก็ตามมาให้ทันนี่นี่ยิงฟรีๆเลยโอ้พวกเราต้องใช้ข้าไปตายแล้วแหละนี่ แกจะคิดว่าแกบินได้ตัวเดียวฉันก็บินได้เช่นกันโอ้โหยังไงฮะเนี่ยโอ้โหจับตัวโคตรยากนะครับโอ้โหมันไม่หยุดเลยมันไม่หยุดมันไม่หยุดมันไม่หยุดได้ยังไงไอวีฉันไม่สามารถทำอะไรพวกเองได้เลยหรือไงพวกเรามันอยู่นี่วิ่งไล่เก็บหน่อยนี่ไปไหนลุงไปไหนเอ้ยอะไรมาเนี่ยทีมฉันแพ้อีกแล้วหรอนี่เหลือฉันเพื่อน เฮ้ยยังเหลือคาบอยครับนี่ฉันมาแล้วจะไปไหนยิงมายิงกลับก็มาดิจะไปไหนนี่พวกเราลุ่มมาเลยนี่ เรียบร้อยแก๊งที่ชนะนะครับก็คือแก๊งของอัปเกรดไททันนี่สุดโหดเลย